วันนี้มาใส่กับ แถวบัวคำเนาะวันนี้ มาใส่จ้ะ หลังไฟเอ็ดกินเนาะ แล้วยังไปยามกลับ ได้มากล้วยเครือหนึ่งนี่มากล้วยเฮา โอ้สุกเสยมาเห็นมากล้วย มายูทูบกับเจ้ามาเห็นมากล้วยเครือหนึ่ง ตัดออกมาเลยเฮา ยังสิจี้กินมากล้วยดังไฟก็ ต้มมี่กินเนาะ อยากเข้าแห้งเลย แล้วยังไปยามกับหนูอีก ซอยปีใส่ต้มมี่เลย อ่าแกงปีใส่ต้มมี่ได้บัดนี้
หันไปหันมาเลย ฮ้อนฮ้อน
นั่นแหละตอนนั้นบุ หมอกับฟดเลยเนาะได้ที่แล้วซอยปีลง
สูตรนี่เลย ฟ้ายิงเข้ากวด
เฮ้ยเฮ็ดได้ หมอความบ่ได้กินได้บ่าว
สูตรหนึ่งแกงหมี่ซึ่งปี
แข็งมีใส่ปีนะ มันนอนป้า มีแนวใส่นี่แหละเกลือเป็นนัวกับอะไรเอามาเออมีหมกเพชรอยู่ เก็บมาอยู่เมื่อกี้นี่อยู่ เก็บอยู่ป่า
อยู่ไหอยู่หน้า
นี่หมกเพชรเอากะเก็บมาจบดีนะ เอาไว้
เป็นจานก็มีคง มาได้
คือสิแซ่บอยู่มื้อนี้ อาหารป่า กินอยู่ป่าได้มื้อนี้ นอนป่าอีกนอนตูบนี่นอนกล่องเฟืองเอาวะ
นอนกองเฟื่องนะ
นอนกล่องเฟืองเอาวะ ตูบนี้บุมีผ้าห่มมี
อยากนอนไปเลยหน้าตุกนะ
เจอกันตอนกินเนาะบัดนี้
ไปก่อนนอน
มาเนาะมาเนาะ กำลังความกินโอ้ หอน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  แกงมีกับมักปี โอ้แซ่บแซ่บ
มือไผ่มือมันเลย เปื้อนเลยเปื้อน
แค่ไม่กี้แก้วนะโอ้ มันก็เฮ้อเฮ้อล้างมือได้บ่
น้ำอยู่กันเลย เลยหันเลย
คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง
ถึงบ้านบ้านเป็น แม่งโคตรเผ็ด
ถึกเสยเนาะตัวหนึ่ง นี่เยอะไหม มืดเนี่ย ตัวหนึ่งเสย โอ้นี่ ได้แล้วได้แล้วฮะ ใส่โถงแล้ว เอาตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวนี้
อยู่นี่
อยู่มีมีมีหลังหนึ่งแถวนี้ เบิ่งพูดพูดเออพูดมังคอดพูด
บ่ได้
บ่ได้พูดกลับไป ทาง เบิ่งดูคันตัวนี้
เนี่ยอันโชเดินไปนี่นะ
เบิ่งคันแถวนี้เออแถวนี้มีหลังหนึ่งบ่ ถือบ่ ถือเนาะ เยิงมึงดู ติ๊กกันเสื้อนี่ กูคืออะไร หลังหนึ่งอยู่เนี่ยเบิ่ง
อันนี้ก็
เบิ่งของกันคนนี้ ถือบ่
เออเชื่อคำ
กูถือวะ ถือวะติ๊กว่างมึงห่างกันเด้ ของติ๊กอัน อ้าวว่างมึงห่างฮะนะกลับกันลั่นฮะนะ
นี่อันนี้นะ
ว่างมึงห่างกลับกันลั่นฮะนะ อยู่ไส คันพุ่นบ่แม่นคันพุ่นน่ะตุพี่คือว่า พี่น่ะที่มึงไปเชื่อทั้งพี่น่ะ
โบ นี่ตัวนี้นะเสื้อด้วยนี่
อ้าวของกูอีก ยังอีกหลังนึงเนี่ยมาเบิ่งกูไหม หลังเชื่อทำอิฐนะ
มึงนะ
เออ โซหลังทำอิฐบ่เห็นก็หรือว่าหลังหันวะหลังอิฐคือว่ามีหลังหนึ่งอยู่ทางนี้นะ สองเบิ่งก่อน โอ้อยู่พุทธนั่นเป็นหลังหันเลยเนาะ ไป ไปว่างมึงไปว่างมึงตัวเสื้อก่อนก็ได้
อยู่ที่กับ
อืม
ก็มาตีเท่านั้นตีได้
หนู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  กวนมันก็ได้บ่
มีความ
เฮ้ยสมาธิกลับเฮ้ยมันมาที่กลับหนูนะ
น้อย
ฮะ
น้อยนะ
ตัวน้อยวะเขาหูแล้ว
สองสองนิ้ว
เออ
น้อยกว่าสองนิ้ว
เออ อย่าอย่าอย่า มา
แล้วมันเข้าหูแล้วติดตัวน้อย
มาที่กลับเอาพยายามซะพยายามซะ หนู กำลังออกหนูตัวนี้นะ เจอน้ำทุ่งนาเลยเนาะเอา ไปทางใดอ้อกลางคืนเนี่ยบุมีโคม
มันข้างไหนนะ
หมูชื่ออีเนาะหลังเด้อ
มันเป็นแบบนี้ผม
บอกเชื่อยังบ่ทันออกนะหนูนะ ยันรอบดึก ถึกวะ
ล่างล่าง
ฮะ
สงสัยมันล่าง
โอ้ ลั่นล้านเนาะหลัง
มึงตอนเป็นเป็น
ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็ใส่ ห้อยเขาใส่เก้าวะ
บ่
ใส่หรือถมพร้อมเนาะกลับนี่ เถือใส่ถมพร้อม ลั่นเป้าหมดทึกหลัง
ตอนมันลากเข้าฮะ
เออ
ถูกมา
แล้วมันออกมา โอ้มันก็ควดไม่ได้หนูแถวนี้เนาะ คุณมันเผาเนาะตอนนี้ ไม่เห็นเครือยามกับหนูไม่เห็นเครือมันเผา ขุดเอาไปกินไป
สองมาหมดที่มัน
โอ้ โอ้บ่เยอะปานใดเนาะนี่ มันเผา
นี่ได้เครื่องไม่ได้
นี่เห็นอีกเลย เห็นอีกแล้วอยู่นี่อันหนึง บ่ได้ลักเด้อนี่อยู่ให้เก้ากระเจ้าเนาะ
ป้ากระตุกแล้วเนี่ย
ป้ากับมึงดูหกหกนะ มันเผากลางคืนอันนี้
อยู่หลักอยู่เป็นห้อง เป็นห้อง
มาป่าแนวนี้แหละเห็นแล้วก็พอได้กิน กลางคืนก็ขุด
ว้าว สวยเนี่ย
บอนหนึ่งมีสองมากเมื่อกี้ โอ้อยู่นี่แห่งสามสี่มากเอ้า โอ้
เฮ้ย
สี่มากเลยกี้ โอ้ ขุดดูกี้ สี่มากอยู่เนี่ย สี่มากคุณนะเอาใจซับถึงมาเลย โอ้ยสี่มากได้ฮะ ขุดมันเผายามกลางคืน มูมีเสียมพานี่แหละ
เสื้อมันจะแม่นนะเดิน
เอามันกระแทกกระเบิดตรงนี้ดิ โอ้แม่นเลยนี่ โอ้เหงื่อเติบ ขึ้นมาแล้วมากหนึ่ง ขึ้นมาแล้วมากที่สองแต้วมากที่สอง
ไหนนี่นี่
น้อยอีกมันโอ้ พอดีกิน กินพอดีแซ่บ
ไม่รู้มันจะหวานหรือเปล่าครับ
อืม พอดี ได้หาหกมาก เพิ่งอีกไหมเกลือในนะ
แถวเบื้องพี่ติ๊กยังมีนะติ๊ก
ในป่าเนี่ยยังมีเด้นี่นะเนี่ยตรงเนี้ย น้ำน้ำ น้ำดูฮะ ลงอยู่ใช่ฮะ
จัดมากดูโอ้โห เนี่ยอันนี้ว่ามัน เนี่ยสามารถ
สามารถ
เรื่องมันก็
โอ้น้อยแท้ ขึ้นละสองมาก นี่เนาะพอดีกินพอดีกิน
เบิดได้นะ
นี่เนาะพอดีกิน
ต้น
อืมได้แล้วมากได้จังหน่วยเลยสองแล้ว สามหน่วย ได้สอง ถุง เราเจอหมากใหญ่เนาะตัวนี้ ขุดตัวนี้เจอหมากใหญ่ที่สุด
ไม่รู้ว่ามันจะกินได้เปล่า
จะกินได้บ่นี่ยังแก่ซ้ำเลยนี่ หมากบักใหญ่อยู่
ใหญ่กว่านี้มันยังอ่อน มันยังบ่ดำยังบ่เละ
ขุดก็บ่มีหยังเนาะ อุปกรณ์พาลูกเดียว
บ่ได้ตั้งใจมาเอามัน
มันยาววะ เดี๋ยวมีหักออกค้างเลยวะ ยันแก่เห็นเลยนี่ มาใส่กับมันเอามันเผาเด้อจะมีหักแง่ค้างหักแง่ค้างฮะ
เอาหากมันลงสื่อ
ดึงเบิ้งดึงขึ้นเถอะ ใส่ใส่ นี่นี่นี่มามาเบิ้ง ตัวยังนี่โอ้คุบเลยนกคุ้มเนาะตายหมดแล้วบ่เบิ้ง จับโอ้ยยังยังยังโอ้ได้เสย สองตัวเห็นเมื่อกี้นี่ เบิ้งตัวหันนะ โอ้ กลางคืนมานมาน มันเผาก็ได้นกคุ้มก็ได้คุบเอาเด้อนี่ ใช้บนนอนฮะเห็นอยู่ใช่ เห็น
กองอันนี้
อ้าว เห็นอยู่ในเลยวะ
อืม
หรือเห็นเซาแลนนี่วะ
โอ้
นี่เนาะโอ้ได้นกคุ้มอีกอ่ะจับ
นอน
สองตัวสองตัว มาให้ได้มือนี่ นี่ได้กินแล้วไปโซอีกโซอีกแบบนี้นะ นี่เนาะ เอาไปยามที่เอากี่เส้น มีอย่างเนี่ย พอเอามึงดู
YouTube
มีหยัง ทอเอาเบิ่งเฮ้ย อย่าเอากลับออกเด้อ อย่าเอากลับออก
เหี้ย
โอ้ เก็บเข้ากลับมานะ หนู หนูได้จักตัว
ในสอง
ได้สอง
กับคุยอันนี้
เออกลางกวางก็ นี่เนาะมันอึเฮาก็ได้ใส่นกค่ะออกมาเบิ่ง
นางติ
นกค่ะนะ นี่หนู ยามรอบเดียวโอ้บ่มีคนหนูก็เจ้ามาใส่ก่อนแล้ว มันอึเฮาก็ได้ มันด่างมันเผา นี่นกเฮาเฮาคุบเอาเมื่อกี้วังหนึ่งฮะ นี่เนาะ นอนเป็นคู่ นี่บ่าวนี่คนนี้เนาะคุบเอาเพิ่นเห็นเด้ การเลาะการวังมันนอนเห็นเห็นวังมันอาบหลาย มื้อนี้สินอนกองเฟืองนี่แหละเอ็ดบอนนอนอยู่กองเฟืองนี่มื้อนี้ โอ้ สิคักอยู่บัดนี้ เฮ็ดบอนนอนก่อนบัดนี้ เนาะเอาสิลองกินเบิ่ง มันเผาใหญ่นี่สิแซ่บบ่หรือมันสิแก่แล้วนี่
<laughs>
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ปาดบ่ได้เลยเด้อ
ปาดบ่ได้แล้ววะ มากเนี่ยใหญ่สุดเนาะ กายนี่ก็หน่วยน้อยๆพอดีกินนี่ นี่พอดีพอดี พอดีคำ นี่ลองเบิ่งหน่วยใหญ่ ใหญ่สุดได้หน่วยนี่
เฮาแหละส่ำนี้เป็นแนวกิน เขาเลยเป็นแนวไว้ปลูก
<laughs> เพื่อสิเอามากนี่แนวเอาแก่นพุ่น ลองเบิ่งเนาะ
เอาไปตัดเกลือมัน
ลองเบิ่งคำใหญ่ๆเลยฮะ ยังไง เปลี่ยนได้ไดยังเป็นกินอยู่ปะ อ่อนอยู่ปะ
กินนะ
มามึงใหญ่ ฮะหมด กำลังเฮ็ดบ่อนนอนเนาะตอนนี้โอ้ยดึกบ่ดึก
ติ๊กเอามามาติ๊ก
ยังมาเฮ็ดบ่อนนอนใส่
พูน ยาวส่ำใดอัน
เออกากได้แล้ววะเอาปักปักเน้นๆปักเน้นๆปักก้อนทางนั้นโอ้ก้อนตัวนี้ปักก่อน
โคตรเท่งเลย
เป็นไม้โคตรบ่ เพื่องน่ะมันยัง ได้แล้วบ่ มันบ่ทับ
กว่ามันทับกูอะ
บ่ทับบ่ทับ
มาทำต้องเงี่ยงไปนะฮะ
ปะเบิ่งเออ
อืม
โอ้ย
เบิ่งแม่ เบิ่งแม่
โอ้ยมันบ่เป็นเลยนะ
ได้ เฮานอนอยู่พี่ นี่เนาะตูบเฮาตูบนอนเฮาแล้วแล้วบัดนี้
ไม้ตอกสาย
อ่าเพื่องเฮา
ขึ้น
เอาเพื่องถมหมดเลยเนาะ นี่
นี่นะเอาไว้ไม้สอด
โอ้ย
ถ่ายเลย
นี่เนาะประมาณนี้เนาะบ่นอนเฮา
เบิ่งสูบบ่ใส่เลยติ๊ก
ฮะ ใส่เลย
ไหม
เอากระเซอะเออกระเซอะไหมเออเอ็ดออกกว้างๆหน่อยนึง
ยังจะนอนในนี้เอง
นี่เนาะแล้วแล้วทางพุ่น ทางนี้เอาเฟืองใส่หน่อยนึง นี่หอบเฟืองตัวนี้ใส่ เอาเฟืองทึบใส่ อืม ปกหนาๆแล้วทางเทิงกันนะเฮ้ย
หนาเข้า
จะน้อยสิพาเข้าไปเบิ่งทางในจักสิเป็นนอนบ่หั่น
ได้ที่บ้านห้อง
เบิ่ง ยามเบิ่งดู เบิ่งทางในดูเป็นนั่นเลย ปอคือมาต่ำแท้
นอนได้อะครับ
เหาะเอ็ดคือเอ็ดคือห้างหนูนี่วะ ต่ำแท้นี่
ต่ำเลย
พูด ว่ามาต่ำเบิ่งดู
เอาปะพาวติ๊กอีกวันนี้
เด้เขา
เหยียดเหยียดตีนบ่สุดซะบ่นี่นะ
แล้วติ๊ก
โอ้ต่ำโพดเนาะ เฮาก็สินอนในแหละมื้อแลง เฮ็ดแล้วก็ต้องได้นอน โอ้บ่ได้เอาไม้แง่มาค้ำขึ้นอีกเนาะ โอ้ย ต่ำโพด นอนบ่ได้ก็ต้องจำจำเป็น
นอนได้เหมือนกัน
อ้อมื้ออื่นจึงยามกลับ มื้อนี้นอนแล้วมื้อนี้ นี่มืดเฮงเลย
ซ้ำเลย ตัง
นี่เนาะบรรยากาศ เข้ามานอนในกองเฟืองเลยนี่ ว้าวอึดอัดขนาด แบบว่าเฮาเอ็ดต่ำโพดนี่ คายก็คาย <laughs> เถียงนอนดีๆบ่นอนเฮา นอนในกองนั่นนี่ มึงดู
โอ้โหโป้งเลยทั้งเทิงเลย
ฮะ โป้งก็ออกไปเอาเพื่องทึบไหม หนาวได้ตอนดึกน้ำหมอก
บ่ปีงไว้เฟืองออกเบิดเลยปีงลงมาอีก
เนี่ย เฮาก็สิ
ตอนนี้นอนปุกผ้ายังนอนบ่ได้
ประมาณนี้แหละ เฮาก็สิขอ
ยังห่วงปกฝ้าอยู่นะ
เฮาก็สิขอนอนก่อนแล้วเนาะบัดนี้มันดึกแล้ว หนาวพร้อม โอ้ตื่นเช้ามาเนาะ หนาวแฮง จูดเฟืองผิงไง โอ้ยดาวดาว ดาว อากาศยามเช้าเนาะนี่ เอ้า ดังไฟฟิง หมอกก็หลาย มืดมืด
บ่แม่นนะหมอนี่เกิดจากควันอันควันเข้าเนาะ
ใครก็จะควรเข้า
จากจุด
โอ้ยหมอกหลายหนาว จะน้อยจึงยังไปยามกลับนี่เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวนี้
หนูก็บ่ได้นะ
ถ้าเบิ่งแล้วเมื่อคืนยามจะเที่ยวเดียว
หนาวเนาะช่วงนี้
โอ้ยยามกลับตอนเช้าเด้อ หนาวหนาว ใส่น้ำหน้าเก่าเขาเกี่ยวเขาแหละ แม่นว่าคันนะเนาะ คันลุ่มพุ่นบ่ ลืมหมดวนกลับเจ้าของเลยได้บัดนี้
น้ำ
นอนกองเพื่องจนลืม โอ้แสบหมดหัวเข่าถึกน้ำเลยนี่ ยังบ่มีเพื่อชื่อนะอยู่เนี่ยเออ ติ๊กอยู่นี่แหละ ถือว่า โอ้ย มันถึกซ้ำ ถึกบ่ติ๊ก โอ้ หมูมีหนูเนี่ยนี่ โอ้ หนาวก็หนาว
เอออย่าลั่นนี่มือกันแล้วนะตอนเช้านี่ ในให้ย้อนพู้นแหละ โอ้ย บรรยากาศยามเช้า โอ้ชื่อชื่อ ลั่นแบบนี้แล้ว โอ้ ไหนวะ มาจริง ไหนวะ หนูพุกเยอะวะ พูดเนาะเขาได้ มีคนมาใส่แล้วแถวนี้ ใส่ห้อยเก้ากระเจ้า นี่ห้อยกระเจ้าใส่ โอ้ถือ เออเปีย โอ้นกหอนก็หลาย โอ้สูงบ่มีหนูแล้วแถวนี้